สดเจอสดนะฮะ ในแฟนแฟนทางจอตู้ โดน ส่วนแดงนี่ก็ อยู่ในเครือของกลุ่มพลังใหม่นะ ของสมหมายสกุลเมตตานะในทางด้านของฝั่งแดงนี่เจ้า จอมพิชิตนะ ในขณะน้ำเงินในช่วงหลังก็ไปชกทางด้านของมวยมันพันเอฟซีครับทางเฟนเทคไฟนะ ของ เสี่ยบรรจงบุษราคำพงษ์นะ เสี่ยเปรมนะช่วงหลังนี่ นี่มาทำทางด้านของมวยแฟนถึงไฟ เพื่อจะต่อยอดเข้าสู่วันลุมพินี นะ หมดยกที่หลัก กลับเข้าสู่สนามท่านผู้ชมในยกที่สอง ของคู่รองคู่เอก แดงนี่ก็จอมพิชิตสองมาพิชิตน้ำเงินนะ ยอดหยกเพชรลูกบุญมี กลับมาชม ยกที่ สองครับขยับเข้าไปนะ สำหรับทางด้านของหยกเพชร โอ้ยแม่ครับ ปล่อยซ้ายครับเมื่อสักครู่ในกระเด็นนะ ดูว่ากระด้านของจอมพิชิต ความสดเอากับความเก่านะ จอมพิชิตดูว่าได้สูงได้ร้อยกว่า โอ้ยหนักซะเหลือเกินเอา โอ้ ลุกได้นะ ล้มได้ก็ต้องลุกได้นะตาลอยนะกรรมการเอกรินนับเลยครับนับเลยนะ ยังสู้ต่อนะ หนักเสียเหลือเกินครับทางด้านของยอดหยกเพชรเอาอีกนี่ชำเลืองมองครับเอกรินเรียกชำเลืองมองเลยนะ โดนโดนหรือเปล่าเนี่ย ยอดหยกเพชรสดครับช่วงนี้เอาคืนไปนะฮะแม่ครับรอจะมาสวนเหมือนกันจากด้านของจอมพิชิตนะ ไม่ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับไม่ยอมง่ายๆนะ อ่า ต้องเอาคืนโอ้ ไม่ไหวนะครับแบบนี้นะ หนักเสียเหลือเกินนะหนักหนักมากนะ โอ้